วันนี้จะออกจากตัวจังหวัดฉะเชิงเทรา มุ่งหน้ากลับ กบินทร์บุรี ถนนหมายเลข 304 นะครับ จะมุ่งหน้าไปที่นครราชสีมา กลับก่อนนะครับ ฉะเชิงเทรา Goodbye ถึงแล้วครับ OREV Station Plus ของเวโรนา Tub Lan พักรถด้วยก็เติมพลังรถด้วยครับ เดินทางมาถึง The Verona Tub Lan ก็จอดพักรถแล้วก็เติมพลัง นี่ครับ เวโรนา Tub Lan เติมพลังน้องโลมา แล้วก็จอดมาเช็คอินบริเวณนี้ครับ The Verona Tub Lan ก็ไปชม The Verona at Tub Lan ดินแดนแห่งรักอาณาจักรแห่งการพักผ่อน จุดประชาสัมพันธ์ ติดต่อที่พักครับผม
ไม่ได้จองไว้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้จอง
อ๋อเดี๋ยวลูกค้าไปติดต่อที่ล็อบบี้ด้านในเลย
ครับ
ตรงไปสู่ถนนนี้แล้วเลี้ยวขวา
ครับ
ไปอีก150 เมตรเจอล็อบบี้เลย
อ๋อ ครับครับ ไปชมด้วยกันครับ The Verona Tub Lan ยินดีต้อนรับ เช็คอินล็อบบี้โรงแรม โอ้เลี้ยวเข้ามาก็เป็นอีกโลกหนึ่งเลย ที่จอดรถลูกค้าโรงแรมตรงไป speed limit 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้องพักสไตล์ยุโรป ห้องประชุม ออกแบบดีจังเลย ติดต่อห้องพักก่อนนะครับ ถ้าเป็น 2 คนก็คือเตียงเดี่ยวนะครับ ต่อคืนอยู่ที่ 2,000 ถ้ามีเด็กมาด้วย 1 คนก็เสริมอีก 500 บาท เป็น 2,500 บาท ต่อคืนนะครับ สวยงามครับ The Verona Tub Lan นะครับวิวทิวทัศน์ข้างถนนบริเวณประตูทางเข้า The Verona Tub Lan มีโรงแรมมีศูนย์อาหารห้องน้ำสะอาด ปั๊มน้ำมันแล้วก็มี EV Station ด้วย แจ่มเลยนะครับ ท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่เส้นทางนี้นะครับ ก็คือวังน้ำเขียวกบินทร์บุรี ผ่านบริเวณอุทยานแห่งชาติ Tub Lan อยู่ตรงข้ามกันเลยครับ The Verona Tub Lan ซึ่งอุทยานแห่งชาติ Tub Lan แห่งนี้ก็ได้ขึ้นเป็นมรดกโลกเหมือนกันกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เพราะว่าอยู่ใน อาณาบริเวณเดียวกัน